ร่วมกลับบ้านโดย แลคตาซอยเอ็กซ์ตร้า300
กลับบ้านเรารักรออยู่จุกรูกับนางเอกสาวสุดฮอตของช่อง7สีขวัญอุษามณี ช่วงนี้เรามาเมาเรื่องความเป็นผู้บริหารของเธอคนนี้กันบ้าง <laughs> ไม่เคยรู้มาก่อนนะครับ แต่จะให้เจ้าตัวพูดเองก็กระไรยังไงอยู่ เราเลยต้องให้ลูกน้องของเธอมา <laughs> เผาเจ้านาย <laughs> อันนี้ไม่รับรองอนาคตนะครับคุณน้อง ซึ่งลูกน้องที่ว่านี่ก็ไม่ใช่ใครอื่นไกลครับ เป็นเพื่อนเพื่อนสนิทที่น้องขวัญเอามาช่วยทำงานด้วยนั่นเอง
คุยกันมานานไหมครับว่าที่จะมาทำโปรเจกต์นี้กันเนี่ยที่เขาจะบังคับเรามาโดยที่ให้เราออกจากทุกสิ่งทุกอย่างเลยมาทำงานเพื่อเขา
เหตุเกิดจาก
ทำไมคะทำไมคะไปนั่งคุยกันที่นั่น
ก็เหมือนกับวันนั้นเขาถ่าย ad โฆษณาของยูซี่ค่ะก็เลย
ตอนช่วง grand opening เหนื่อยมากถึงประมาณแบบตี 3ตี 4เลย
ด้วยความสงสารก็เลยอ่ะแวะซื้อโจ๊กเข้าไปให้ยังไงไม่รู้อ้าวแล้วนี่ทำยังไงปรึกษาคุยกันไปเรื่อยเนี่ยแล้วพวกแกยังไงอ่ะแบบมาว่างอยู่หรือเปล่ามาช่วยทำงาน
ดูหน่อย
อ๋อแสดงว่าตอนเริ่มทีแรกเนี่ยเพื่อนยังไม่ได้มา
เริ่ม
แต่พอหนูเริ่มแบบ
มาดูแลสุขภาพกันก่อน
ใช่
เลยเริ่มชวน
ค่ะเริ่มชวนเริ่มดึงมาเริ่มรู้สึกว่าธุรกิจเราไปได้ที่เราสามารถแบบรับผิดชอบชีวิตเพื่อนได้อย่างเงี้ยค่ะ
เอาเมาส์เพื่อนหน่อยสิเพื่อนคนนี้เป็นยังไงบ้างเนี่ยน้องขวัญเนี่ย
ก็ถ้าตั้งแต่มาทำงานกันนะครับจะบอกว่าทำงานเขาจริงจังมากชมก่อน
ใจเย็นลูก
ชม
ชมเธอ
โอเค
ว่าเขาจริงจังมากแล้วก็เหมือนทุกขั้นตอนขวัญจะดูทุกอย่างแล้วก็ทำให้เราเห็นว่าเอยไม่น่าเชื่อเนอะว่าเห็นมันบ้าๆบอๆแบบบ้าๆบอๆแบบ
บอกว่าชมไง
ชม
แล้วบ้าๆบอๆมาจากไหน
ก็มีนิดหน่อยไงให้ดูน่ารักอะไรอย่างเงี้ยก็แบบเป็นคนทุ่มเทกับงานมาก
นี่ดูละครเพื่อนบ้างไหมอะคะโดยปกติ
ไม่เพิ่งดูไปมีแบบว่าเขินพี่เป้ในร้านหนังสือแล้วแบบพอดูเสร็จแบบเขินอะไรขนาดนี้วะมันใช่มาเช้าวันรุ่งขึ้นเจอที่ออฟฟิศได้เลยอะไรเขินอะไรขนาดนี้แบบว่าพี่ตะวันเขินพี่ตะวันเขิน
เดี๋ยวก่อนคุณสอน acting เพื่อนหรือเปล่าเขาเองเขาเล่นเอง
คือพอเขินแล้วบิดด้วย พูดว่าเขินแล้วกลัวคุณผู้ชมไม่รู้ก็บิด
ภาษาท่าทางภาษาท่าทางเอ้ยมีข้อความส่งมาถามค่ะว่าแล้วผู้ชายในชีวิตจริงล่ะวงเล็บก๊อฟ
สมัยเรียนอะเดียวตัวเดียวยังไม่ค่อยแบบได้คุยกับพี่กอฟเท่าไหร่แต่ก็จะเจอว่าพี่กอฟจะมานั่งเรียนด้วยแบบปลอมตัวมาที่ทั้ง section รู้ว่าเป็นใคร
เพราะว่าไม่น่าปลอมตัว
คือปลอมตัวใส่หมวกใส่แว่นใส่
ทุกคนจะมอง
พอหันไปก็รู้ใครอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าปลอมตัวก็เป็นลักษณะปลอมตัว
มานั่งเรียนด้วยเหรอ
สมัยนี้
เป็นรุ่นพี่มานั่งเรียนด้วย
มานั่งเรียนด้วยก็แบบ
ใส่แว่นใส่หนวด
ใส่หนวดด้วยเหรอ
ใส่วิกด้วย
น้องขวัญติดแฟนไหมคะปกติ
ตัวถามว่าพี่ก๊อฟติดหนูหรือเปล่าตัวถามว่าพี่ก๊อฟติดหนูหรือเปล่า
เป็นไงบ้างคะสำหรับพี่ก๊อฟผ่านไหม
ผ่านนะครับเพราะว่าเหมือน เขาดูแลขวัญในทุกๆทุกๆอย่างจริงๆอะไรเงี้ยไม่ว่าจะเรื่องงานเรื่องส่วนตัวหรือว่า เรื่องการแนะนำเรื่องธุรกิจหรืออะไรอย่างเงี้ยก็เหมือนเป็นเหมือนเขาเรียกว่าเหมือนเป็น คู่เขาเรียกไงเป็นเหมือน partner กันนะเนาะที่แบบแนะนำ
ช่วยเหลือ
ในทุกๆอย่างอะไรเงี้ยครับก็น่ารักดีครับ
แหมก็ไม่แปลกใจเลยนะครับที่เพื่อนๆของน้องขวัญจะให้หนุ่มกอล์ฟผ่านฉลุย <laughs> ก็เพราะหวานใจคนนี้เขาดูแลสาวขวัญเป็นอย่างดิบดีเอาเป็นว่าเรามาคุยเรื่องของคู่รักคู่นี้กันดีกว่า <laughs> เห็นบอกว่าที่กลับมาคบกันในครั้งนี้เป็นเพราะบุญพามาเจอกันยังไงล่ะครับน้องขวัญช่วยเล่าให้ฟังหน่อยสิครับ <laughs> หูผึ่งเลย
พี่ก๊อฟส่งไลน์มาบอกว่าขออโหสิกรรม
อ๋อ
ตอนแรกที่หนูเห็นหนูนึกว่าเพื่อน เพราะว่าเพื่อนทุกคนรู้หมดว่าหนูรักพี่เขาตั้งแต่เด็กๆแล้วก็เลยเข้าไปดูในเขาเรียกว่าอะไรนะในโปรไฟล์อะพี่ในไลน์อะ
อ่า อ่า อ่าฮะ
เฮ้ยใช่ว่ะ
ที่เขาจะบวชอืม
พอใช่ตัวตนพี่เขาจริงๆอะร้องไห้เลย
โอ้โ
เพราะที่ผ่าน
อ๋อ
ห
มาเนี่ยพี่เขาไม่เคยทำอะไรผิดกับขวัญเลยนะแต่มาขออโหสิกรรมเราอะซึ่งเราเป็นคนทำทั้งนั้
อืม เออ
น
อ๋อ แล้วไงหนูก็ตอบไลน์กลับไป
เออ หนูร้องไห้ก่อนพี่เพราะว่า
อืม
ไม่มีสติส่งอ่ะเพราะว่าเราจะกลับไปแบบรีมายถึงอดีตที่เราเคยมีกับพี่เขาที่เราไม่เคยลืมอ่ะเนี่ยเรารู้สึกว่าแบบ
เออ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 
เหมือน
ที่มันติดอยู่ในใจอะเนาะเออเออ
สิ่งที่เรารอมานานอ่ะพี่ 10 ปีอ่ะ
อืม
แล้วหนูก็เลยบอกว่าพี่หนูพี่ไม่เคยทำอะไรผิดเลยอะไรเงี้ยหนูขอโทษอะไรเงี้ยบางสิ่งบางอย่างที่หนูทำอะไรไม่ดีอ่ะหนูก็
อืม อืม
ดวงกลับมานะเวรกรรมมีจริงพี่
ก็ถามว่ารักมากกว่าเดิมไหม
รักรักพอตอนที่กลับมาใช่ไหมพี่ชีวิต แบบสีชมพูเลยอ่ะ
อืม
หนูนั่งวันนั้นคือพอวันนี้ อ๋อมาบอกวันนี้ใช่ไหมซึ่งช่วงบ่ายหนูต้องกลับเพชรบุรีพอดีเ
อืม
อืม
พราะว่าต้องไปทำบุญอะไรเกี่ยวกับที่บ้านนี่แหละ พี่เชื่อป่ะหนูนั่งพิมพ์โทรศัพท์คุยกับพี่กอฟอ่ะตั้งแต่กรุงเทพถึงเพชรบุรีอ่ะ
เพชรบุรีเลย
จากเพชรบุรีคุยถึงตอนกลางคืนเนี่ยมันเป็นช่วงเวลาที่แบบโอ้ไม่
อยากคุย
ได้รู้สึกแบบนี้นานแล้วอ่ะแล้วไม่รู้สรรหาเรื่องอะไรก็ไม่รู้มานั่งคุยจริง
เออพี่เห็นข่าวอยู่ก่อนหน้านี้มีโอกาสได้ไปแบบอ่านข่าวเขาบอกเอ้ยน้องขวัญแบบ เตรียม plan วิวาห์แล้วอะไรอย่างเงี้ยจริงเปล่าวะ
ๆอันนี้ต้องไปถามพี่กอฟเอง
แล้วจริงๆเขามีการคุยกันไหมเคยคุยไหมเรื่องเนี้ย
มีค่ะมี
อืม
ก็หนูว่ามันถึงช่วงชีวิตของเราอะเนอะพี่
อืม
อืมอืม
มันก็ไม่ได้คบกันไปวันๆอะไรอย่างเงี้ย
อืมอืมอืม
แล้วก็มันเป็นคำพูดของผู้ใหญ่ที่เหมือนหนูไม่เคยพาแฟนไปที่บ้านเราเลยที่เพชรบุรีบ้านคุณพ่ออะ
อืม อืม
จนกระทั่งคนเนี้ยคนแรกที่พาไป
พาไป
อืม
อืมแล้วก็พอผู้ใหญ่เขาเห็นเนี่ยเขาก็ รับรู้แหละว่าเรื่องราวมันผ่านอะไรมาบ้าง
อืม
เขาก็ถามว่ายังไง
อืมอืม
พอไหมสุดท้ายอะไรยังไงอย่างเงี้ยพี่ก๊อฟก็คุยกับครอบครัว
อืม อืมอืม
ก็เกินไปฝั่งคุณพ่ออะไรอย่างเงี้ย
อ๋อคือพี่เกาเขาก็พูดแหละนิดหน่อยอะไรอย่างนี้ใช่ไหมแล้วตัวหนูกับพี่เขาเองคุยกันด้วยไหมเรื่องเนี้ย
อืมใช่ใช่ ก็คุย
หมายถึงหลังจากวันนั้นแล้วที่ไปคุยอ่ะ
ก็คุยเหมือนเด็กอะพี่เหมือนผู้หญิงเพ้อเพ้ออะเราอะ
อืมอืม เออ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 
พี่ก๊อฟหนูแต่งงานหนูจะใส่ชุดนี้หนูจะเอาจัดงานแบบนี้หนูจะเอาม้ายูนิคอร์นเข้ามาอย่างนี้
เออ เออเออ เออเออเออ
หนูอยู่บนหลังม้าอยู่
โอ้ย
โรมันอะไรอย่างเงี้ย
ไงล่ะ เออ
เราก็พูดตามสไตล์แบบ
อันนี้คือสิ่งที่แบบผู้หญิงฝันอยากแต่งงานแบบนี้เออ
ใช่ใช่ค่ะเราไม่ได้พูดว่าแบบเหมือนไปพูดกดดันพี่ก๊อฟหรืออะไรอย่างเงี้ยแต่มันคือความฝันผู้หญิงทุกคนนะอยากแต่งงานอยากสวยอยากอะไรอย่างเงี้ย
เออ อืมอืมอืม อ่า อ่าฮะ อืม
หนุ่มกอล์ฟได้ยินที่น้องขวัญบอกแล้วนะเตรียมขบวนขันหมากโหฮิโหฮิโหฮิวรอไว้ได้เลยเอาเป็นว่าทางรายการกลับบ้านเรารักรออยู่เนี่ยรอฟังข่าวดีของทั้งคู่นะครับ
เป็นไงคะนอกจากไปตามกองละครมาแล้วคุณผู้ชมวันนี้มาบุกออฟฟิศความภาคภูมิใจอีกหนึ่งอย่างของน้องขวัญ
ใช่ค่ะ
อืม
เนาะพี่เอ
พี่ชื่นใจนะ
อืม
พี่ดูน้องขวัญจริงๆนะเพราะว่าเห็นเขามาตั้งแต่เด็กๆเหมือนกันใช่ครับเขาบอกว่าการเวลาหนทางพิสูจน์ม้าการเวลาพิสูจน์คนจริงๆและโดยเฉพาะไอ้เจ้าเนี่ย
เด็กๆ สุดคน ใช้ได้
เขาแบบเขาฝ่าฟันนู่นนี่นั่นมาเยอะมากนะอุปสรรคก็ไม่ใช่
อืม
ที่จะฝ่ากันมาง่ายๆนะแต่บัดเนี้ยครับเขายืนได้แล้วแล้วก็ทำต่อไปนะ
อืม อืม
ค่ะ
พี่เป็นกำลังใจให้เอางี้ดีกว่าเมย์พูดกันมาถึงป่านนี้แล้วอะเห็นน้องทำงานเยอะไม่มีโอกาสไปเดินซื้อแน่
ค่ะ ใช่
พี่ก็เลยเมื่อสักครู่เนี่ยพี่แวบไปมาพี่ไปซื้อนี่มาให้
โอ้ พี่แลกให้
โอ
พี่ให้
้
พี่เอาให้น้องเลย
ขอบคุณมากค่ะพี่เอ
จากทีมงานนะ
เอาไว้ติดที่บ้าน
ขอบคุณ
ติดซะ
นะ
ค่ะ
ติดซะ
แต่พี่
อย่ารอเวลาเลย
อยากได้ของแลกกลับมาคืนให้คุณผู้ชม
<laughs>
ปกติเป็นธรรมเนียมของเราค่ะกลับบ้านเรารักเราอยู่เราต้องมีของขวัญ
ได้ค่ะ
เล็กๆน้อยๆเอาไว้ให้กับแฟนรายการกลับบ้านเราของน้องขวัญเนี่ยให้อะไรดีคะ
นี่ค่ะขวัญจะให้ลิปสติกของขวัญเอง
นี่แหละ
ก็ไปให้เลยทั้งหมด4แท่ง
คุณผู้ชมตอบเข้ามาใน
จ้า
Facebook Fanpage นะคะกลับบ้านเรารักเราอยู่ว่าอยากให้จุดจบของพิตะวันเนี่ยเป็นยังไงตอบมา
อืม
ใช่
ค่ะใครที่ตอบคำถามถูกใจเราเนี่ยนะคะลิปสติกของน้องขวัญเนี่ยรับไปเลย
รับไปเลย
วันนี้ให้น้องขวัญฝากละครนะคะ
ค่ะก็ฝากติดตามชมละครเรื่องมายาด้วยนะคะเพราะว่าละครมายาเป็นละครที่มากกว่าความบันเทิงเป็นละครที่สะท้อนสู่สังคมในยุคปัจจุบันด้วย
อืม
อืม
จริงๆหลายๆยุคเนี่ยก็จะมีคนในแต่ละแบบซึ่งละครของเราเนี่ย คนอื่นไม่ต้องมาล้มเองเจ็บเองตามความคิดอะไรถูกอะไรผิดเรามาแสดงมาสะท้อนออกมาให้ทุกคนได้เห็นแล้วแล้วก็
อืม อืม
ใช้ระยะเวลาครอบครัวให้มีคุณค่าในการที่
อืม
พูดคุยแลกเปลี่ยนแล้วก็สอนคนในครอบครัวด้วยกัน
อืม
ในทางที่มันดีๆค่ะ
นั่นต้องดูนะคะมายานะคะศุกร์เสาร์อาทิตย์
ค่ะ
เนาะวันนี้ขอบคุณน้องขวัญมากๆนะคะ
ขวัญ
ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากนะครับขอบคุณมากนะโอ้อยู่กับเราทั้งวันเลยวันนี้
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
ถูกต้องเลยนะคะขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีของเราด้วยนะคะ
เนาะ แล้ว จ้าอิชิตันจ้า
แลคตาซอย
ภัตตาคารอาหารญี่ปุ่นฟูจิ
และมิตซูบิชิปาเจโร่สปอร์ตด้วยค่ะกลับพบกับเราได้ใหม่นะคะทุกวันเสาร์เวลาเที่ยง 45 กับรายการ
กลับบ้านเรารักรออยู
รักเราอยู่สวัสดีค่
่สวัสดีครับ
สวัวัสดีค่ะ
ะ
โพลีพลัสจัดให้